สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งน่าจะใช้เวลาอีกประมาณไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงถึงนะฮะ Hello again, everybody. Now I'm on my way heading to the Suvarnabhumi uh, airport. It will take about half an hour to get there. พอดีผมก็ชิวๆกับการนั่งรถอยู่ในกรุงเทพนะฮะ เพราะวันนี้รถไม่ติดนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาว การจราจรค่อนข้างจะคล่องตัวดีนะ The, the traffic is quite easy นะตอนนี้ no traffic jams ไม่มี traffic jam เลยวันนี้ พอดีมากเลย และตอนนี้ผมอยู่บนนี้นะฮะ highway ก็คือทางด่วนนะครับคำว่าทางด่วนก็มี highway super highway แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เป็นทางการคือ expressway สามคำนี้นะฮะ ทีนี้ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ถึงคำว่าสะพานลอย ให้ใช้คำว่า overpass overpass กับอีกคำหนึ่งคือ flyover ที่มันที่มันพาดผ่านข้ามถนนจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งคำนี้จะใช้คำว่า overpass หรือ flyover นะครับ ส่วนทางด่วนที่เราต้องจ่ายเงินก่อนจะขึ้น เราจะใช้คำว่า highway super highway และ expressway นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกสบายๆครับ แต่ว่ามองดูท้องฟ้ามีความรู้สึกว่าฝนก็น่าจะตั้งเค้ามา It seems that um, it will rain or maybe raining sometimes later นะฮะ มีความเป็นไปได้นะฮะว่าฝนจะตกนะ It's likely to rain ใช้ประโยคนี้ก็ได้นะฮะ I think it may rain วิธีการพูดไปได้หลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวจะทำเป็นซับไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถึงเวลาที่ไปตัดต่อ โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทาง destination จุดหมายปลายทางนะฮะ destination and today my destination is this Suvarnabhumi Airport. เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ See you again later when I get to the airport. Goodbye.